อย่างที่บอกว่าเหมือนน้อยนะ แต่กว่าจะหาได้นะ โอ้โห พี่ๆ สาหัสค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆ คลิปนี้หนูไอรินขอไม่อ้อมค้อมใดๆเลยนะคะ หนูไอรินจัดทับทิมสยามที่เป็นสร้อยคอหลากหลายไซส์หลากหลายขนาดให้พี่ๆ แบบจัดเต็มจริงคลิปนี้มาย้ำในเรื่องถึงคุณค่าของทับทิมสยามว่าณวันนี้นี่มันหมดหรือไม่หมดก็เหมือนหมดเนี่ยเพราะอะไร อย่างที่เรียนว่าทับทิมสยามสมัยก่อนที่เราเจอกันบ่อยๆ ก็จะอยู่บริเวณบ่อไร่หรือเขาสมิงจังหวัดตราด แล้วก็บริเวณบางบ่อของจันทบุรี แต่ปัจจุบันค่ะอย่างที่เรียนว่าถึงแม้จะมีการขุดพบอยู่บ้างแต่ขนาดที่ขุดพบได้คือมันเล็กมาก ขนาดที่ได้เนี่ยมากสุดก็ประมาณ สิบ ตังค์ ยี่สิบ ตังค์ ใหญ่สุด ห้าสิบ ตังค์เนี่ยถือว่ามีเฮแล้วนะคะ ฉะนั้นเนี่ยการที่ประเมินคุณค่าของทับทิมสยาม เราประเมินกัน สี่ ซี เหมือนของเพชรเลยไม่ว่าจะเป็นสี cutting clarity และกะรัต weight เหมือนเพชรทุกประการเลย คือในเรื่องสีเรามาดูกันว่าทับทิมสยามมีความสดเข้มสดฉ่ำอย่างไร ก็ต้องเข้าใจว่าคุณสมบัติทางกายภาพทางเคมีเป็นอย่างไรด้วย อย่างทับทิมสยามอะค่ะ เหตุผลที่มีความต้องการนิยมมากหนึ่งคือในเรื่องของความแข็ง มีความแข็งเป็นอันดับสองรองจากเพชรคือเก้า Mohs scale อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสีสันของทับทิมสยามเป็นที่โจษจันมาก เพราะว่าทับทิมสยามเป็นแร่ธาตุที่มีสีแดงเกิดจากโครเมียมก็จริง แต่สีของทับทิมสยามเคยสังเกตไหมคะว่าจะมีความแบบดุดัน มีความเข้ม มีความมืด มีความลี้ลับ มีความดูแกร่งกว่าทับทิมประเภทอื่น เพราะว่ามีธาตุเหล็กผสมอยู่ในทับทิมสยาม มันทำให้เข้มกว่าทับทิมประเภทอื่น อีกกลุ่มหนึ่งต้องเข้าใจว่า inclusion ของทับทิมสยามเนี่ยโดย nature เลยมันเยอะมาก เยอะกว่าทับทิมพม่า เยอะกว่ามาดากัสการ์ เยอะกว่าทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น fracture ก็ดี fingerprint crystal ตำหนิลายไทยขนนกหรือดาวเสาร์ที่พี่เข้าใจกันอะไรก็แล้วแต่ ฉะนั้นเมื่อพูดถึง clarity เรามองหาพลอยสะอาด พลอยยิ่งสะอาดมากยิ่งแพง สียิ่งสดเข้มมาก ยิ่งมีเอกลักษณ์หรือว่ามี signature ของทับทิมสยามอยู่ในนั้นคือยิ่งดียิ่งแดงเข้มแป๊ดๆหรือเข้มเป็นแบบอมน้ำเงินหน่อยก็ยิ่งสวย ทั้งนี้ทั้งนั้น cutting ล่ะ cutting ก็ต้องถูกเจียระไนมาเป็นอย่างดี เพื่อที่จะขับส่งให้สีสันมันมีความ firing มีความเป็นประกายมากขึ้น สุดท้ายค่ะกะรัตอันนี้สำคัญมากเลย อย่างที่หนูไอรินได้เรียนว่าทุกวันนี้มันเจอขนาดเล็ก ฉะนั้นยิ่งใหญ่ยิ่งแพง คำว่าใหญ่ของทับทิมสยามคืออะไร หนูมองว่าอะไรก็ตามที่เกิน ห้าสิบ ตังค์ขึ้นไปถือว่าใหญ่แล้วสำหรับทับทิมสยาม ใครมี หกเจ็ด กะรัตเก็บไว้นะคะ มันเป็นมรดกที่คุณประเมินค่าไม่ได้ ฉะนั้นวันนี้แน่นอนพี่ๆได้พบกับทับทิมสยามที่มีไซส์ตั้งแต่ ห้าสิบ สตางค์ขึ้นไป จนถึงไซส์ใกล้เคียงหนึ่งกะรัตรอบคอทั้งเส้นแบบนี้ ฉะนั้นเริ่มกันที่ชิ้นแรก เอาเริ่มที่ขนาดเล็กที่สุดของเราในวันนี้กันแล้วกันนะคะ อย่างที่บอกนะคะ สี่ ซี ของเราก็คือสีความสะอาด cutting และกะรัต weight ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในสร้อยเส้นนี้แล้วนะคะ สีเห็นไหมคะ เป็น signature หลักของสยาม Clarity โคตรสะอาด เพราะปกติอย่างที่บอกว่า nature ทับทิมสยามเขาสกปรก สายแร่เขาเยอะ มลทินเยอะ การเจียระไนค่ะ ว้าวอยู่แล้ว เห็นแล้ว เห็นไหม ทุกชิ้นมีความวิ่งของไฟของเม็ดพลอย และสุดท้ายค่ะ ไซส์ของเขาที่ประดับอยู่ตรงนี้ไม่น้อยนะคะ แต่ละอันนี้คือเกินครึ่งกะรัตแน่นอน ชิ้นนี้เปอร์เซ็นต์ทอง เก้ ก้าสิบสี่จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และน้ำหนักทองมากถึง สิบจุดสี่แปด กรัม มีเพชรประดับทั้งหมด สามสิบสี่ เม็ด หนูไอรินขออนุญาตเลยนะ เราตีกดไว้ก่อน เจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ น้ำ เก้าสิบแปด วี เอส และ วี วี เอส ในส่วนของพลอยทั้งหมด สิบสอง เม็ด เราตีไว้ว่าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดกะรัตครึ่งบวกลบ ความยาว สิบห้าถึงสิบหก นิ้วนะคะ ใบรับรองพลอยขึ้นเลยข้างหน้า สร้อยเส้นนี้สีออกแบบแดงอมม่วง เป็นสี base สี signature ของทับทิมสยาม มีความดุดันคือแดงกล่ำแหละ คือแดงอมม่วงนี่เราไม่เห็นสีม่วงอยู่แล้ว มันเป็นเม็ดสีที่เราไม่สามารถมองได้ด้วยตาว่าเห็นสีม่วง แต่เราจะรู้สึกถึงขุมพลังว่าเขาแดงกล่ำ อีกทั้งตัวสร้อยเส้นนี้จะมีสี shading คือใกล้เคียงมากในความคิดส่วนตัวของหนูคือใกล้เคียงสีเลือดนกพิราบเผาเก่าสยามค่ะ หนูไอรินขอส่งราคา one price ราคาขายส่งราคาเดียวทั่วประเทศนะคะ เส้นนี้ราคาอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ที่เปอร์เซ็นต์ทองเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว สยามที่สวยทั้งสีทั้งเนื้อทั้ง shape ทั้งไซส์คือครบแล้ว ปกติพี่ต้องซื้อเส้นนี้แสนกลางๆแน่นอนนะ บางคนอาจจะเรียก สองแสน ด้วยซ้ำด้วยสเปคของพลอยสูงๆนะคะ ฝากไว้นิดนึง ต่อมาเส้นที่สอง ต้องเรียนว่าจริงๆน้องเป็นแฝดพี่แฝดน้องกันแต่ไซส์ไม่เหมือนกัน ตัวนี้เป็นน้องเออน้องจะเป็นทับทิมสยามที่ไซส์ใหญ่ขึ้นมาจากเส้นแรกแต่แบบเหมือนกันพลอยไซส์ใหญ่ขึ้น ขนาดใหญ่ขึ้น สีพลอยดูต่างขึ้นมานิดนึง อันนี้สำหรับคนที่แบบไม่ชอบสีมืด ไม่ชอบสีแดงกล่ำไม่ชอบติดม่วง ตัวนี้จะออกแบบแดงอมชมพู เป็น base ของสยามอยู่ range ของสีของสยาม range เขามีกว้างค่ะ มีตั้งแต่สีแบบแดง แดงอมชมพู แดงอมม่วง แล้วก็เป็น pigeon blood red อย่างที่เรียนว่า สี่ ซี มันอยู่ในนี้ครบแล้ว นี่คือหนูไอรินไม่คงไม่ต้องพูดเยอะเลยค่ะพี่ๆพี่ๆมองเอาเองเถิดนะคะ มองลึกเข้าไปในเนื้อพลอยทุกเม็ด หนูไม่เคยเจอ หนูบอกเลยว่าทับทิมสยามล็อตที่แบบสวยขนาดนี้เนี่ยสามเส้นแรก แล้วเส้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นที่เปอร์เซ็นต์ทองโคตรสูงเลยค่ะ ตัวนี้ เก้าสิบสี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก สิบจุดเก้าสี่ กรัม ตัวทองมีความแบบเป็นความทองโบราณ เนี่ยค่ะ ใส่ได้สองชุดเหมือนกันเลย ตัวล็อกจะเป็นล็อกในกับล็อกนอก ความยาวจะเท่ากันแหละ อยู่ที่ สิบห้า และ สิบหก นิ้ว เพชร สามสิบสี่ เม็ด เจ็ดสิบ ตังค์น้ำ เก้าสิบแปด วี เอส แต่พลอยเส้นนี้จะเยอะกว่าเส้นที่ผ่านมานะคะ มีทั้งหมด สิบสอง เม็ดเท่ากันก็จริง แต่น้ำหนักพลอยไม่ต่ำกว่า เก้ากะรัต และใบรับรองพลอยอย่างที่เห็นค่ะ เป็นทับทิมสยามเผาเก่าสี red อุ้ย สี red เลยพี่ๆ เด็ดๆเลยนะคะ คือไม่ติดชมพูเลย แต่หนูมองแล้วแบบว่ามันมีความหวานนะ มันเลยดูกลายเหมือนแบบแดงอมชมพู อันนี้คือแดง red เลยนะคะ ราคาน้องอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท บอกเลยว่าสวยที่สุดหาคู่เปรียบเทียบยากมากในตลาดหนูเชื่อว่าไม่มี segment สวยกว่านี้เลย เส้นสุดท้ายจะเป็นเส้นใหญ่สุดในกรุ๊ปของ สาม ชิ้นแรก เพราะว่าต้องบอกว่ากรุ๊ปแรกเนี่ยหนูได้มาจากแหล่งที่มาเดียวกัน เส้นนี้จะเป็นเส้นที่ใหญ่ที่สุดในบรรดา สาม ชิ้นที่ได้มานะคะ Color Clarity Cutting แล้วก็กระรัดเม็ดค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะคะสำหรับสร้อยเส้นนี้สวยมาก รายละเอียดคือแบบครบถ้วนค่ะสร้อยเส้นนี้ความยาว สิบห้า นิ้วและ สิบหก นิ้วครึ่ง ตัวล็อกมี สอง ช่วงเหมือนกัน เปอร์เซ็นต์ทอง เก้าสิบห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก สิบสามจุดห้าห้า กรัมค่ะ เพชรทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เม็ด น้ำหนักประมาณ หกสิบ ตังค์และพลอยทั้งหมด สิบเจ็ด เม็ดนี้ เราตีกดๆไว้ว่าน้ำหนักประมาณ สิบสอง กะรัตบวกลบค่ะ ถือว่าเยอะมากเลยสำหรับสร้อยหนึ่งเส้น ใบ cer พี่ๆดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เส้นนี้จะสีออกแดงติดชมพูของจริง แต่ดูไม่ค่อยแตกต่างจากสร้อยเส้นที่แล้วเลย เนื่องจากว่าสถาบันเขามีสเกลวัด แต่มองด้วยตาเราจำแนกยากมากอ่ะตัวนี้สยามเผาเก่าไทยแลนด์ ราคาเส้นใหญ่ตัวนี้อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สวยหนักมาก สวยทั้งสามเส้น ใครที่จะรับไปขายทำกำไรได้แบบเยอะมากๆ หนูบอกเลยนะคะ หนูบอกแล้วว่าดียังไง แล้วอย่างที่เรียนว่าทั้งสามเส้นนี้นะคะ เป็นทองเปอร์เซ็นต์สูงทั้งหมด เปรียบเทียบให้ดูนะคะ สีน้องดุดันเลยค่ะ เนี่ย นะคะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นประมาณเช่นนี้เลยนะ ต่อมาค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งที่ไปแคะไปแกะหาของได้มา ตัวนี้จะคือแบบเหมาะกับผู้ใหญ่ใช้มากๆ แล้วก็ด้วยความที่ว่าสร้อยตัวนี้ค่ะ เป็นสร้อยสยามแบบเรียบง่ายแต่เป็นเส้นยาวยาวเท่าไหร่ยาว สิบเก้า นิ้วครึ่ง หนูมองว่าพี่ๆที่ชอบใส่สร้อยทับเสื้อตัวนอก ใส่โชว์ ใส่ยาวๆ ใส่ปล่อยๆ ตัวนี้น่าจะแบบตอบโจทย์มากเลย และนี่คือสร้อยเส้นนี้ค่ะ โอ้แบบดีมาก อันนี้น่ารักคือเป็นความที่แบบน่ารักแบบเรียบง่ายด้านหลังจะมีหางหนูเช่นนี้ เห็นไหมคะ แบบนี้เลย นี่ก็คือพลอยสีสวยใส firing ดี ไซส์ประมาณ ห้าสิบ ตังค์นะคะ เส้นนี้มีความเรียบง่ายเก๋ๆ อยู่ในเส้นเดียวจบ ทองค่ะ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก ยี่สิบเจ็ดจุดห้าสี่ กรัม รวมๆจะ สอง บาท เพชรรวม ห้าสิบสอง เม็ด น้ำหนักเพชรประมาณ หนึ่ง กะรัต น้ำ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด ความสะอาดอยู่ในช่วง วี เอส และ วี วี เอส พลอยทั้งหมด สิบสอง เม็ด เราตีกดไว้ว่า หก กะรัตความยาวสร้อย สิบเก้า นิ้วครึ่ง หน้ากว้าง เก้า มิล สร้อยเส้นนี้หนูมีใบ cer สองเล่ม เล่มแรกจากโรงรับจำนำที่ให้เรามาจะเป็น แลบ เอ็น บี ที นะคะ เขา random ทำไว้ หนึ่ง เม็ด เขียนไว้ชัดเจนว่าเป็นสยามเผาเก่า อีกหนึ่งเล่มที่เราไปทำเป็นจิวเวลรี่นะคะ หนูไอรีนทำเพิ่มไปอีก สาม เม็ด เป็น Natural Ruby ถิ่นกำเนิดของไทย เห็นไหมคะ สีแดงกล่ำขอให้พี่ๆที่กำลังตามหาอยู่นะคะ ได้พิจารณาเลย เพราะเส้นนี้หนูไอรินขายส่งราคา one price อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พี่ๆลองคำนวณดูก็ได้ทองอย่างเดียว แปดหมื่น และบวกๆนะคะ ทองกับเพชรรวมกันบวกค่าแรงเกินราคาที่เราขายไปเยอะแล้ว นี่คือราคาที่ดีมากๆนะคะ เหลือเซ็ตใหญ่ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะ ที่คอคือหนึ่งเส้นแน่นอน แล้วก็เส้นนี้อีกหนึ่งเส้น โอ้ยตัวนี้จะเป็นแบบใส่ออกมาเนี่ยใส่คลุมๆใส่เก๋ๆทับทิมสยามทุกเม็ดด้วยนะคะ ไล่รายละเอียดตั้งแต่หูกระต่ายสายทอง แล้วก็ตัวพลอยทุกเม็ดทุกช่อทุกช่วงทุกตอน ตัวนี้บอกตรงๆว่ามีความสวยแบบแกนแกรน ได้ความใหญ่เพราะไซส์ของน้องมีตั้งแต่แบบ แปดสิบ ตังค์ถึงกะรัตกว่า work มากนะคะ detail เป็นแบบนี้นี่เอง เปอร์เซ็นต์ทอง เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก หกสิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง กรัม เพชรรวม แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ เม็ด น้ำหนักเพชร แปดกะรัตเก้าสิบหก สตางค์ คุณภาพเพชรค่ะ โดยรวมจะเป็น จี เอฟ Color ความสะอาดอยู่ในช่วง วี เอส และทับทิมสยามทั้งหมดที่เห็นอยู่ในสร้อยเส้นนี้มี สี่สิบหก เม็ด สี่สิบสอง กะรัตเจ็ดสิบห้า สตางค์ แน่นอนว่าจะมีไซส์หนึ่งกะรัตกว่าเยอะมาก แล้วก็มีไซส์ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ ตังค์อยู่จำนวนหนึ่ง สร้อยเส้นนี้ความยาวที่ ยี่สิบ นิ้ว ยี่สิบ นิ้ว อย่างที่เรียนว่าใส่คลุมใส่นอกเสื้อใส่โชว์ใส่ทับเสื้อนอกได้เลยนะคะ ใบ cer ค่ะระบุไว้ครบถ้วนมากว่าตัวนี้เป็นสีแดงของทับทิมธรรมชาติถิ่นกำเนิดจากสยามเผาเก่ามีทั้งสเกลของเพชรแล้วก็ส่วนของทองให้เรียบร้อยเลยและราคาพี่ๆคะหนูไอรินมั่นใจมากว่าในตลาดเส้นนี้ต้องมีประมาณ สอง ล้านปลายถึง สาม ล้านปลายนะคะหนูจบราคาตรงนี้ใครที่จะรับไปขายหรือจะซื้อไปใช้พี่ๆได้กำไรทันทีหลังจากซื้อเลยนะคะไอรินส่งต่ออยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่มีใครที่จะสามารถเจอราคานี้ได้แล้วนะคะคือทั้งหมดเนี่ยเป็นของเราเองและเราส่งราคาที่เบาที่สุดที่พี่ๆค่ะเส้นสุดท้ายคือเส้นที่อยู่ที่คอหนูไอรินเส้นนี้ก็จะมีความ grand มากที่สุดนะคะ segment จริงๆก็จะคล้ายๆกับเส้นเมื่อสักครู่แต่ตัวนี้จะเป็นสามสายคือเป็นแบบตัวใหญ่ตัวโชว์ตัว full option ที่สุดแล้วไล่กันตั้งแต่ช่วงสายสร้อยนะคะตัวล็อกจะใส่ได้สอง step นะคะเล็กที่สุดได้ สิบเจ็ด นิ้วครึ่งยาวสุดได้ สิบแปด นิ้วครึ่งฉะนั้นเส้นนี้จะมีความสั้นมากกว่าเส้นที่แล้วเส้นที่แล้วยาว ยี่สิบ นิ้วและสีของตัวนี้คือจะมีความเป็นแบบ deep มากเป็นสีทับทิมสยามที่แบบว่าดุดันเลยนะคะแล้วมีตัวจับตรงนี้เป็นตัวเพชรด้วยหนูไอรินแนะนำว่าสร้อยเส้นนี้พี่ๆอาจจะแบบต่อความยาวเพิ่มอีกนิดนึงให้ทำเป็นสร้อยยาวระยะได้เลยคือสวยหนักมากนะคะสีจะเป็นสี signature base ของทับทิมสยามซึ่งจะตรงกันข้ามกับเส้นเมื่อสักครู่นี้เลยเส้นเมื่อสักครู่นี้จะเป็นสีออกแดงใช่ไหมคะดูเหมือนจะออกแบบสีเปิดออกชมพูหวานๆตัวนี้จะเป็นสีแบบดุดันเป็นแดงกล่ำเป็นแดงอมม่วงโดยรวมพลอยตัวนี้ก็คือน่าจะดุดันและตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากได้สี signature ของสยามนะคะเปอร์เซ็นต์ทอง เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก เจ็ดสิบห้าจุดสามเจ็ด กรัมเพชรรวมโหเยอะมากค่ะ หนึ่งพั พันสองร้อยยี่สิบหก เม็ด น้ำหนักเพชร สิบสองจุดสองสอง กะรัต น้ำ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เบสไปทาง เก้าสิบแปด เยอะกว่า และความสะอาดมี วี เอส กับ วี วี เอส ค่ะ ทับทิมสยาม ห้าสิบแปด เม็ด น้ำหนัก สี่สิบสามจุดเจ็ดแปด กะรัต เส้นนี้หนูไอรินส่งทำใบ cer ให้การันตีทุกอย่างตามที่แจ้ง ราคาส่งต่ออยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ย้ำนะคะเส้นนี้ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ความยาวย้ำอีกครั้งว่า สิบเจ็ดจุดห้า นิ้ว และ สิบแปดจุดห้า นิ้ว คือใส่ได้สองล็อก ให้เปรียบเทียบให้ดู สีจะ feeling เข้มขึ้นมา ส่วนตัวนี้จะสีเปิด ใครชอบสีหวานก็ตัวนี้ ใครชอบสีแบบร้อนแรงดุดันก็ตัวนี้นะคะ คลิปนี้ได้จบลงรวดเร็วมาก เพราะมันมี หก ชิ้น อย่างที่บอกว่าเหมือนน้อยนะ แต่กว่าจะหาได้นะ โอ้โห พี่ๆ สาหัสค่ะนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะถูกอกถูกใจหลายๆท่าน แล้วก็จะได้เลือกเลือกซื้อหรือเลือกใช้กันได้บ้าง ไม่มากก็น้อยค่ะ แต่ละคนก็ขอภาวนาให้ใครที่แบบตามหาอยู่ได้เจอเนื้อคู่ในคลิปนี้กันละกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ